สวัสดีค่ะ ทุกคนมาพบกับไก่แล้วนะคะ ก็วันนี้ Kook Kai ไปต่อคิวซื้อพวงกุญแจ CRYBABY นะคะ รุ่นนี้เนาะนี่รุ่นนี้นะคะ ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็คือต้องต่อคิวซื้อนะคะ ซื้อที่ช็อปไต้หวันเนาะช็อป Pop Mart ที่ไต้หวันนะคะ ก็ต้องต่อคิวซื้อนะคะ คนหนึ่งซื้อยกกล่องไม่ได้นะคะ ต้องซื้อได้แค่สาม สามกล่อง กล่องเล็กสามกล่องเล็ก อยากได้ยกกล่องใหญ่ มันก็จะมีสีสีตามนี้เห็นไหม ก็จะมีสีตามนี้นะคะ Kook Kai อยากได้สีฟ้ากับตัว secret มีทั้งหมดนี้ได้สามกล่องได้สามกล่องเรามารีวิวกัน แล้วอีกอย่างก็ได้พวงกุญแจ Care Bear มาหนึ่งกล่องนะคะพวงกุญแจ Care Bear ก็สีก็ตามนี้ตัว secret ก็จะเป็นสีออกครีมครีมนะนะเขาเห็นเขาบอกนะว่าน่าจะเป็นตัวครีมครีมนะคะ จะได้ secret หรือไม่รู้กันซื้อมากล่องเดียวพอนะคะเราอย่าไปหมดเยอะ เราไม่ซื้อมาใส่ขายนะคะซื้อมาใช้เองนะคะ ซื้อมาแขวนกระเป๋าน่ารักน่ารักอยากได้ตัวสีตัว secret กับตัวสีหัวสีฟ้านะคะ จะได้ไหมเดี๋ยวมาลุ้นกัน กล่องแรกเลยกล่องแรก กล่องแรกกล่องแรกกล่องแรกตื่นเต้น แกะเลย แกะเลยแกะเลย เราจะได้ตัว secret หรือเปล่าไม่เอาอย่าเพิ่งเราแกะตัว Care Bear ก่อนดีกว่าแกะตัว Care Bear ก่อนนะคะ แกะเลยค่ะ สักครู่นะท่านผู้ชมน้องแกะดีนะ Care Bear จะได้สีอะไรทุกคน มาลุ้นกันก่อน เราจะไม่เราจะไม่เราจะไม่ดูนี่นะคะการ์ดแกะเลยแกะก็ได้ใส่สีอะไร สีเหลือง สีเหลืองได้ป่ะสีเหลือง เราได้สีเหลืองนะคะได้น้องสีเหลืองน่ารักไหมน่ารักนะน่ารักน่ารักนะคะก็เป็นพวงกุญแจตุ๊กตาปกตินะคะ แล้วแล้วตอนนี้มันก็จะมีตรงท้องก็จะมีอะไรอ่ะ เป็นพวกวิงวิงข้างในนะคะ โอเค ก็น่ารักดี สีเหลือง น่ารัก โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้น สีเหลืองก็โอเคเนาะแต่อยากได้สีชมพูอ่ะ ต้องซื้อยกเซตนะสีชมพูอ่ะ ไม่เป็นไร กระเป๋าหลุยเรามันก็สีประมาณนี้สีเหลืองก็เข้าพอดี ใช่ไหม ทุกคนคิดว่า เดี๋ยวเรามาแขวนดู แขวนกับน้องลาบูบูนะคะ แกะเลย แกะเลย สีเหลืองได้อยู่ สีเหลืองก็ได้อยู่แหละ ทุกคน แขวนใกล้น้องลาบูบูนี่แหละ อ่ะ เห็นไหมนะ มันก็เข้ากับกระเป๋าเรา น่ารักน่ารัก โอเค ได้ไปละ ตัวแคร์แบร์ไปแล้วนะคะ ตัวต่อไป อ้าวพวงกุญแจ CRYBABY กล่องแรกเลิศ มาดูนะคะว่าเราจะได้ ต้องลุ้นสิ secret ไหมทุกคนคิดว่า มาค่ะ เฮ้ยตื่นเต้น จะไม่ดูการ์ดนะอุ้ยใหญ่อยู่นะทุกคน ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ ตื่นเต้นอะ หนึ่งสองสามอ้าว ได้ตัวสีแดง ตัวใหญ่มาก ใหญ่อยู่นะ น่ารักเห็นไหม ตัวสีแดงค่ะ อ่ะกระเป๋า เข้าไหม จะแขวนอะไรเยอะขนาดนั้นหรอ ไม่ จะแขวนเยอะไปไหมอะ คอน แขวนเข้าไป ตัวสีแดงนี่ ก็คือตุ๊กตาปกติอะ ตัวแรกสีแดง ตัวแรกสีแดงนะคะ เรดสีแดง เราอยากได้สีฟ้า ตัวต่อไป ไม่เราจะแกะหมดทุกตัวเลยหรอ Secret ตัวเนี้ย แน่นอน อุ้ยสีส้มป่ะ orange แต่เราอยากได้สีฟ้า สีฟ้าไอ้ สีเหลือง ไอ้สีเหลืองค่ะ ดอกดูไม่มี secret เป็นอะไรกับสีเหลืองมากปะ แขวนเข้าไป แขวนเข้าไปเยอะๆ สีเหลืองค่ะ เพื่อ นี่ สีเหลือง เพื่อ ตัวต่อไป สุดท้าย secret ทุกคนเชื่อไหมว่าต้องเป็น secret secret เท่านั้น มันสีเหลืองสีแดงอะไรก็ไม่รู้ ไม่ secret ก็สีฟ้าอยากได้สีฟ้า ลุ้นค่ะ เพื่อ เพื่อ อยากบอกอีกว่าเพื่อ ให้ทายว่าสีอะไร ให้ทายว่าสีอะไร หนึ่งสอง หนึ่งสองสีเห็นไหมไอ้หลับตา ฟ้า ม่วง ไม่ได้สีฟ้าเลยอะ สีม่วงอีดอกได้สีอะไรก็ไม่รู้ ผ่านเข้าไปค่ะ เพื่อเพื่อ แขวนดาบขายตุ๊กตาไหม สีม่วง ม่วง สีเหลือง สีแดงค่ะ โอเคค่ะสำหรับก็วันนี้ก็แค่นี้ <laughs> เพื่อเพื่อเพื่อ ค่ะก็ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวรอบหน้าจะมีรีวิวอะไรเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะทุกคนบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ